จริงๆ คลินิกของเราอะค่ะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ เราเป็น longevity hub ที่แรกในโลก แล้วก็ดูแล guest experience ของลูกค้าตั้งแต่เข้ามาวันแรกถึงวันที่เขาจะออกจากคลินิกเลยอะค่ะ
ค่ะ คือต้องมีการ consult ก่อน จะไม่ใช่ว่าลูกค้าแบบวิ่งตรงมาแล้วก็ฉันจะทำสิ่งนี้เลย
เรามีหลายโปรแกรมเลยค่ะ เรามีทั้งเป็น glow เป็น rebalance
ค่ะ
เราจะมีโปรแกรมที่เป็น two day retreat กับ half day retreat
อา สวัสดีค่ะทุกคน Praew Spotter อี พี นี้นะคะ พัชชาจะพามาอยู่ในบรรยากาศที่สุขสงบสบายสุดๆ แล้วก็หรูหราสุดๆ ด้วยนะคะ ที่ Longevity Hub by Clinique La Prairie ค่ะ ที่นี่นะคะจะบอกว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเหมือนสวรรค์สุดๆ เทปนี้นะคะ เราอยากให้ทุกๆคนเนี่ยผ่อนคลายสบายๆ ไม่ต้องอะไรมาก มาทำสวยมาดูแลเรื่องสุขภาพกันให้เต็มที่นะคะ มาดูกันค่ะว่าคนเมืองอย่างเรานะคะ จะหาความสุขสุดๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ หนึ่งวันได้ยังไงค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คราวนี้นะคะเราก็จะพามาทำความรู้จักกับคุณเทเรซ่านะคะ คุณเทเรซ่าเป็น longevity coach ของที่นี่
จริงๆทริซ่าเป็นคนที่ดูแลลูกค้าค่ะ ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาในที่ hub แล้วก็ดูแล
อา
guest experience ของลูกค้าตั้งแต่เข้ามาวันแรกถึงวันที่เขาจะออกจากคลินิกเลยอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆ คลินิกของเราอะค่ะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ เราเป็น longevity hub ที่แรกในโลกค่ะ ก็คือตอนนี้เรามีหลาย location แต่กรุงเทพคือเป็นที่สาขาแรกใช่ค่ะ
เป็นสาขา อื
แล้วเป็นที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
ม ค่ะ
อ่าแล้วประกอบด้วย สาม pillar ค่ะ จะมี aesthetic มี well-being แล้วก็มี medical ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอยากถามคุณเทนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่แบบมีเวลาน้อยๆเนาะอยากจะแบบทิ้งร่างสุดๆแบบว่าฉันจะดูแลความสวยแล้วก็สุขภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างเงี้ยมีโปรแกรมอะไรแนะนำบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เรามีหลายโปรแกรมเลยค่ะ เรามีทั้งเป็น glow เป็น rebalance
ค่ะ
เราจะมีโปรแกรมที่เป็น two day retreat กับ half day retreat
อา
ถ้าเป็น two day retreat เนี่ยลูกค้าก็สามารถพักที่โรงแรมได้ คือเราอยากให้เป็น experience ที่เป็นทั้งผ่อนคลาย มีความ luxury แล้วก็มีความดูแลสุขภาพด้วยอะค่ะ ถ้าเป็น สอง day โปรแกรมเนี่ยลูกค้าก็จะเข้ามาพักที่นี่ แล้วก็ค่อยมาทำโปรแกรมที่ Longevity Hub ส่วนของทริซ่าก็จะสร้างโปรแกรม แล้วก็มีทั้งทานข้าวที่โรงแรมด้วยเป็น
อืม
wellness menu มานอนที่ห้องพักที่เป็น luxury ห้าดาว แล้วก็มีทั้งนวดตัวนวดหน้า คือรู้สึกว่ามันเป็นโปรแกรมที่ครบ เพราะว่าทริซ่าจะ
อืม
จับลูกค้ามานั่งแล้วก็ทำพวก assessment นะคะ จะมีทั้ง วี ซี อาร์ แล้วก็ตรวจ oligo scan ที่จะสแกนพวก mineral กับวิตามิน
คือต้องมีการ consult ก่อนจะไม่ใช่ว่าลูกค้าแบบวิ่งตรงมาแล้วก็ฉันจะทำสิ่งนี้เลยทันที
ใช่ หรือว่าลูกค้ามาแล้วเขาก็อาจจะมีโปรแกรมในหัวเขาอยู่แล้วว่าเขาอยากทำอะไร
เนาะ
อาจจะ personalize กว่านั้นอีกนิดนึงอาจจะ add on หรือว่าบางทีลูกค้าไม่ต้องทำบางอย่างที่อยู่ในโปรแกรมแล้วก็ลบออกได้
อืมค่ะ
คือทั้งหมดก็จะเป็น tailor made ใช่
Customize ตามแต่ละคน สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำงานมากเกินไปนะคะ รู้สึกหมดไฟ burnout ลองมาวับพักผ่อนแบบนี้ดูบ้างนะคะ ก็จะทำให้การทำงานในวันรุ่งขึ้นเนี่ยสดใสขึ้นแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะคะว่าคุณสามารถติดตามรับชม Praew Spotter ได้ค่ะ ที่ YouTube Praew Magazine ส่วนสัปดาห์หน้า Praew Spotter จะพาไปเช็คอินที่ไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ